อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เขาเอาฟันของสัตว์แต่ละประเภทมาว่าฟันของสิงโตแบบนี้ ฟันของลิงเป็นแบบนี้ แล้วฟันของม้าลายเป็นแบบนี้ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ Find Out Animal ค่ะ เป็นหนังสือที่พิงได้มาจากงาน Big Bad Wolf Online สองพันยี่สิบ ค่ะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นยังไง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นยังไง และที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับสัตว์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีความจริงอีกหลายอย่างในเล่มเลยค่ะ หนังสือนะคะ ภาพสวยมากๆเลยค่ะ รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะค่ะสำหรับหนังสือ Find Out Animal นะคะ เป็นหนังสือที่พิงได้มาจากงานหนังสือ Big Bad Wolf นะคะ ออนไลน์ สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาหนังสืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เรามาดูข้างในกันเลย ภาพเล่มนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ เขาก็จะเล่าไว้ว่าสัตว์คืออะไร สัตว์มีกระดูกสันหลัง ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยอันนี้นะ ดูว่าสัตว์คืออะไรนะ สิ่งที่บอกว่าเป็นสัตว์ได้ก็ต้องหายใจ กินข้าวได้ เคลื่อนไหวได้ สามารถสื่อสารได้ สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้นะคะ แล้วก็มีประสาทสัมผัสค่ะ เราก็มาดูว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้าง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ปลานะคะ สัตว์เลื้อยคลาน นก แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ แล้วเขาก็มาในแต่ละตัวนะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นแบบไหน มันอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คือในอากาศนะคะ บนพื้นดิน แล้วก็ในน้ำ เด็กๆรู้จักตัวไหนบ้าง คุณพ่อคุณแม่ลองถามดูนะคะ ถ้าคนไหนไปสวนสัตว์บ่อยต้องรู้จักหลายตัวแน่ๆเลย ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนก type of bird มีอยู่มากกว่า หนึ่งหมื่น ชนิดเลย อันนี้นะคะ เป็นกิ้งก่าคามิเลียน ตรงนี้สีสวยมากเลยนะคะ เขาถ่ายสีเขียวนี้ได้สวยมากๆเลย สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเช่นตัวกบนะคะ หรือสลาแมนเดอร์ ก็สัตว์จำพวกปลาค่ะ ต่อมาสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ มันก็จะมีเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแมลง หรือว่าพวก jellyfish นะคะ อ่ะ เขาก็ไล่มาให้ดูทีละหน้าค่ะ อันนี้จะให้เห็นตัวค่ะอย่างใกล้ๆเลย แล้วมันอาศัยอยู่ที่ไหนนะ ที่อยู่อาศัย ก็จะแบ่งเป็นภูเขาป่านะคะ ทุ่งหญ้า ทะเลทราย หิมะ แล้วก็ในน้ำนะ แล้วใต้ทะเลลึกมีอะไรบ้างนะคะ แล้วบ้านของสัตว์ล่ะเป็นแบบไหน อยู่ในถ้ำไหม หรือว่าอยู่บนใย หรือว่าทำรังอยู่ อยู่ในเปลือกหอย หรือว่าทำรังไว้บนน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็สัตว์ปรับตัวยังไงนะคะ อย่างเช่นทำไมเจ้าอูฐถึงมีหนอกแบบนี้ แล้วก็มีขาบานๆแบบนี้ แล้วเพนกวินทำไมมันถึงมีแบบขนที่หนามากเลยนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เขาเอาฟันของสัตว์แต่ละประเภทมา ว่าฟันของสิงโตแบบนี้ ฟันของลิงเป็นแบบนี้ แล้วฟันของม้าลายเป็นแบบนี้ เพราะว่าม้าลายเป็นสัตว์กินพืชใช่ไหมคะ สิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นห่วงโซ่อาหารนะ อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมคะ นกฮูกกินนกตัวนี้เนาะ แล้วนกตัวนี้ก็ไปกินหนอน หนอนตัวนี้ก็กินใบไม้ กินต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับนักล่า แล้วสัตว์ป้องกันตัวเองยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นเจ้าอามาดิโลก็ม้วนตัวเป็นกลมๆ หรือว่าโอพอสซัมก็เล่นแกล้งตายแบบนี้ค่ะ การพรางตัวนะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะว่าเห็นผีเสื้อกลางคืนในหน้านี้หรือเปล่า นี่ก็เป็นการพรางตัวของม้าลายนะคะ อันนี้ก็เป็นการดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ นกยูงตัวผู้ที่เขามีขนหางสวยงามมาก นี่เป็นวงจรชีวิตของกบค่ะ อันนี้ให้จับคู่นะคะว่าเจ้าลูกนกตัวนี้ เป็นตัวไหนเมื่อโตเต็มวัย หรือว่าเจ้าหนอนตัวนี้เป็นตัวไหนในโตเต็มวัยนะคะ แล้วก็มีเฉลยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นสัตว์มีพิษ อันนี้ก็จะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสิงโตนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับสัตว์และเรานะคะ หมาดัชชุนมีลักษณะความยาวหนักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ความจริงเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ อย่างเช่น เจ้าปลาหมึกตัวนี้มีหัวใจสามห้องค่ะ อันนี้ก็ Top Animal นะคะ สัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดบนบกก็คือเสือชีตา สัตว์ที่ว่ายเร็วที่สุดในทะเลก็คือตัว sailfish นั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะก็เป็นอภิธานศัพท์ค่ะ แล้วก็สารบัญ ก็เป็นหนังสือดีๆที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดหนังสือดีๆในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ